สวัสดีค่ะ พบกับบ้านนิยายอีกแล้วนะคะ ช่องที่จะมาเล่านิยายให้คุณฟัง โดยที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้ บ้านนิยายขอเสนอ เรื่องจริงที่นำมาเล่า เพื่อตีแผ่ให้เห็นถึงบาปบุญคุณโทษ เรื่อง กฎแห่งกรรม ซึ่งประพันธ์โดยคุณทอเลียงพิบูลย์ ท่านผู้ฟังสามารถรับฟังคลิปใหม่ได้ ทุกวันจันทร์ พุธ ศุกร์ เสาร์อาทิตย์ เวลาประมาณ ห้าโมงเย็นนะคะ ในวันนี้ขอเสนอตอนที่มีชื่อว่า นครแลลับ อยุธยาแห่งความหลัง ตอนที่ สิบสี่ ค่ะ พระอาจารย์ได้นั่งฟังหัวหมู่สุรเทพพูด ทั้งแสดงกริยาท่าทางประกอบถึงความรู้สึกออกมา ชาวบ้านที่มาอยู่ในโบสถ์นั้น ต่างก็นั่งฟังสงบนิ่ง เมื่อสุรเทพได้กล่าวถึงความรู้สึกเจ็บร้อนแทนชาวไทยทั่วไป พระอาจารย์นิ่งฟัง เมื่อสุรเทพกล่าวจบแล้ว ท่านก็ค่อยๆกล่าวขึ้นมาอย่างใช้ความคิดว่า อาตมารู้ว่า ประสกเป็นผู้มีฝีมือกล้าหาญ ทั้งยังถือหลักธรรมทางพุทธศาสนา ปฏิบัติในยามปกติ ซ้ำยังสูงด้วยความกตัญญูกตเวที เท่าที่ร่วมเดินทางมา ทุกคนเป็นผู้ที่น่ายกย่อง นับถือน้ำใจอันเด็ดเดี่ยว เสียสละทุกอย่างเพื่อเจ้านาย เมื่อพวกที่ได้ยินท่านพูดเช่นนั้น ต่างหันหน้ามาดูตากัน คล้ายจะถามว่า ทำไมพระองค์นี้ท่านจึงรู้เรื่องในใจพวกเราดี แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรออกไป ได้แต่นั่งฟังต่อไป พระอาจารย์จึงพูดชัดถ้อยว่า อันมนุษย์ไม่ว่าชาติใดภาษาใด ย่อมจะมีทั้งคนดีและคนชั่วเป็นธรรมดา อันข้าศึกพม่าที่เข้ามารุกรานบ้านเมืองไทยครั้งนี้ เราก็โกรธแค้น เพราะคนชั่วที่เข้ามากับกองทัพนั้นมีมาก ประพฤติตัวเป็นโจร เที่ยวปล้นสะดมชาวบ้านชาวเมืองที่ไม่มีทางสู้ จึงทำให้คนไทยทุกคนได้ข่าวก็โกรธแค้น เกลียดชังข้าศึกพม่าทั่วไป แต่เราอย่าลืมว่า ในหมู่คนชั่วร้ายใจต่ำ สร้างกรรมทำชั่วนั้น ก็ยังมีคนดีปะปนอยู่ด้วย แต่เราคงไม่สนใจ อาตมาเป็นพระภิกษุ ย่อมพูดแต่สัจวาจา ซึ่งอยู่ในขอบเขตของศีลธรรม ในพระวินัย เพื่อรักษาความเป็นธรรม ให้ได้รู้ว่า มีคนชั่วร้าย แต่ก็ยังมีคนดีและคนมีศีลธรรมปะปนอยู่ด้วย ก็ควรยกขึ้นมาพูด เพื่อเราจะแยกคนดีคนชั่วออกมาพูดกันบ้าง มิใช่ชาติใดภาษาใดจะชั่วหมดทุกตัวคน หรือมีแต่คนดีไม่มีคนชั่วเลยนั้น เป็นไปไม่ได้ ย่อมมีทั้งดีทั้งชั่วปนกัน ที่วัดนี้ก็ได้พบข้าศึกที่มีจิตใจดีมีศีลธรรม เห็นการกระทำของพวกเดียวกันชาติเดียวกันแล้วเกิดอดสูใจ ไม่สามารถทนเห็นการทารุณได้ พากันเข้ามาขอบวชในพระพุทธศาสนา เพราะมีความละอายใจในการกระทำชั่วของพวกเดียวกันอย่างน่าอดสูมาก จึงอยากจะหลบไม่อยากพบเห็นการทารุณสร้างบาปอย่างหนัก ซึ่งไม่ใช่วิสัยนักรบที่นับถือพุทธศาสนาจะพึงปฏิบัติ จึงได้ขอเข้าพึ่งพระศาสนา โดยเข้ามาหาอาตมาเพื่อขออุปสมบท และเล่าเรื่องให้ฟังถึงเมื่อตอนเห็นเพื่อนทหารได้สร้างกรรมหนัก แม้บางครั้งได้พยายามห้ามแต่ก็ไม่ได้ผล เพราะพวกนี้ความชั่วความโลภได้สิงอยู่ในความรู้สึกแก้ไม่หาย ไม่มีความเมตตาปราณีเหลืออยู่ในจิตใจซะแล้ว พวกมีอำนาจก็หลงตัวเอง เลยกลายเป็นทัพมหาโจร มุ่งไปที่ใดถึงแห่งใด ก็ทำความเดือดร้อนถึงที่นั่น ทำให้ขายหน้าเสียชื่อคนทั้งชาติ นายทัพนายกองก็อนุญาตให้จัดการกับชาวบ้านได้ตามความต้องการ เพื่อเอาใจทหารไว้ใช้ ทำให้ในกองทัพมีแต่พวกโจรมากกว่าทหารที่แท้ ฉะนั้นจึงอยากจะบวชไม่ยอมกลับไปสู่ประเทศชาติของตนอีก มีความละอายอยากสร้างความดี แต่อาตมาไม่สามารถจะบวชให้ตามศรัทธาของพวกทหารพม่าข้าศึกตามที่ร้องขอ แม้อาตมาจะเห็นใจสงสารในความดี ก็ช่วยอะไรไม่ได้ เพราะการพูดจาหรือการขานหน้าจะขออุปสมบทนั้น เราไม่สามารถจะพูดกันให้เข้าใจได้ ซึ่งผิดหลักอุปัชฌาย์อาจารย์จะบวชให้ และอีกอย่างหนึ่งเป็นเรื่องสำคัญ คือหนีทัพมาบวช อาตมาก็แสดงความเสียใจ ทั้งเวทนาและสงสารคนดีๆอย่างนี้ ที่ไม่สามารถช่วยได้ ทั้งสามคนเป็นหัวหน้าชั้นรองๆบัดนี้ไปอยู่ที่ค่ายสีกุก เพราะถูกสอบสวนว่าเห็นใจชาวบ้านเกินไป คิดว่าโทษคงไม่หนักนัก หัวหน้ามีชื่อว่าจองจาหม่อง และอ่องเลสวย อีกคนอาตมาจำชื่อเสียงไม่ได้ พวกนี้ล้วนแต่เป็นคนดี หัวหมู่สุรเทพและรองหัวหมู่ทั้งสอง ได้ฟังพระอาจารย์กล่าวยกย่องข้าศึกศัตรูของแผ่นดินไทย ก็นั่งฟังด้วยความสงสัย เพราะยังไม่เคยได้ยินใครพูดถึงความดีของข้าศึกเลย ได้ยินได้ฟังแต่ความชั่วร้ายทารุณ เพราะเป็นข้าศึกแล้ว ไม่มีฝ่ายใดมีความเมตตาปราณีใคร ศีลธรรมไม่ต้องพูดถึง มีแต่ความโหดเหี้ยมเข้าหากัน เพื่อมุ่งแต่จะทำลายชีวิต เมื่อมาได้ยินผู้ทรงศีลได้พูดถึงความดี สุรเทพกับผู้ช่วยทั้งสองก็สนใจ จึงนมัสการถามพระอาจารย์ว่า การที่ท่านอาจารย์ได้พบและสนทนากับพวกข้าศึกเหล่านี้ รู้เรื่องกันได้ยังไง และเหตุใดท่านอาจารย์จึงรู้ว่า พวกนี้เป็นผู้ที่ควรแก่การยกย่องนับถือ พระอาจารย์ยิ้มด้วยอารมณ์ดีพลางพูดว่า เรื่องที่อาตมารู้มาอย่างละเอียด ก็ใช่ว่าอาตมาฟังภาษาของพวกข้าศึกรู้ แต่ด้วยมีคนไทยซึ่งอยู่ที่เมืองพม่าพูดไทยได้ดีติดตามมาด้วย และก็เป็นเรื่องแปลก เพราะคนที่มากับทหารพม่านั้นก็เป็นคนไทย เจ้าตัวบอกว่าชื่อบุญเหลือ แต่งตัวแบบเดียวกับพวกพม่าแต่เป็นคนไทย นายบุญเหลือเล่าว่า ถูกพม่ากวาดต้อนครอบครัวไปเมื่อครั้งสงครามช้างเผือก สืบเนื่องมาจากครั้งพระเจ้าหงสาวดีหรือพระเจ้าบุเรงนองกยอดินนรธายกกองทัพมา ปู่ย่าพ่อแม่เป็นคนไทย ครั้งนั้นครอบครัวไทยได้ถูกกวาดต้อนไปเป็นจำนวนมากไปอยู่ในพม่า และนายบุญเหลือนี้ได้เกิดมาภายหลัง พ่อแม่ก็ได้สอนให้พูดไทยตลอดมา เพื่อให้นึกถึงไม่ลืมเชื้อชาติเดิมของตัว และรักษาภาษาเดิมของไทยไว้ในหมู่พวกคนไทยด้วยกัน สงครามคราวนี้ได้มีโอกาสติดตามมาในกองทัพพม่าด้วย เมื่ออาตมาได้สอบสวนทวนความ บ้านเดิมที่เกิดของปู่ย่าในบุญเหลือ ก็ได้ทราบว่าเป็นชาวเมืองพิษณุโลก ปู่ย่าที่ได้ถูกกวาดต้อนไปก็ตายแล้ว เดี๋ยวนี้ก็ไม่รู้ว่าอยู่แห่งใด อาตมาสอบถาม เมื่อทราบก็เป็นที่พอใจแล้ว การที่อาตมาพูดขึ้นนี้ ก็อยากจะให้ประสบได้รู้ว่า คนดีคนชั่วในโลกมนุษย์นั้น มีอยู่ทุกชาติทุกภาษา จึงอยากจะให้พิจารณารู้ไว้ เพื่อจะได้ไม่พยาบาทตามล้าง ด้วยใช้สติปัญญาแผ่เมตตา มนุษย์บ้าคลั่งอำนาจอย่างทุกวันนี้ ใช้ชีวิตมนุษย์ล้มตายมากมาย เพื่อประดับบารมีตัวเอง ลงทุนชีวิตเลือดเนื้อมนุษย์มากมาย ไม่คุ้มค่าที่จะได้เพียงแผ่อำนาจ ด้วยกิเลสตัณหาราคะ สูญเสียเลือดเนื้อชีวิตประชาชน สร้างบาปหนักไว้ในแผ่นดิน ทำให้ลูกพลัดแม่ พลัดผัว พลัดเมีย ลูกต้องกำพร้า มนุษย์ได้สร้างครุกรรมหนีไม่พ้นกรรมที่ตามมาสนอง เช่น พระเจ้าหงสาวดี ตะเบงชเวตี เคยยกทัพย่ำยีไทย แต่วาระสุดท้ายชอบเสวยน้ำเมาที่สุด ก็ถูกพวกขบถปลงพระชนชีพ เป็นกรรมสนองกรรม ทันใดนั้น ในหมู่ชาวบ้านที่มาชุมนุมในโบสถ์ มีชายอาวุโสผู้หนึ่งเข้ามาหาหัวหมู่สุรเทพ แล้วก็บอกว่า ชื่ออ่ำ เป็นผู้ใหญ่บ้านในหมู่บ้านคลองหลังวัดนี้ ได้เล่าถึงชาวบ้านได้ถูกจับไปแล้วหลายคน แต่ก็ได้มีโอกาสถูกปล่อยกลับมาบ้าน เพราะความเมตตาของข้าศึกทั้งสามที่พระอาจารย์กล่าวถึง แม้พวกเราจะโกรธแค้น จะกินเลือดกินเนื้อพวกข้าศึกศัตรูเพียงใด ก็ยังนึกถึงว่า พวกข้าศึกที่มีจิตใจเป็นธรรมก็ควรยกย่อง ว่าพลาง ผู้ใหญ่อ่ำก็เรียกลูกบ้านหญิงชายที่เป็นพยานได้หลายคนออกมา เพื่อแสดงว่า พวกเหล่านี้ถูกจับไปแล้ว แต่เมื่อพบทหารทั้งสามก็ให้ปล่อยตัวกลับโดยไม่ได้ทำอะไรให้เสียหาย และได้มาหาหลวงพ่อ รับปากว่า จะไม่ให้ทหารใต้บังคับบัญชาของเขามารบกวนหมู่บ้านนี้อีก เมื่อพวกหมู่บ้านได้ยินได้ฟังและได้พิจารณาเห็นเช่นนั้น ก็ทำให้ความเครียดแค้นข้าศึกศัตรูทั่วไปค่อยคลายลงบ้าง เมื่อนึกถึงข้าศึกบางคนก็มีความดีมีศีลธรรม ผู้ใหญ่บ้านอ่ำได้ถามหัวหมู่สุรเทพว่า เป็นชาวบ้านไหน จะเดินทางไปเมืองกรุงด้วยเรื่องอะไร เพราะเวลานี้ ทางเมืองกรุงกำลังยุ่งมีอันตรายมาก หากไม่จำเป็นก็ขอห้ามอย่าไปเลย ยามศึกสงครามนี้ฆ่ากันง่ายๆ ถ้าไม่มีที่อยู่ก็ให้มาอยู่ที่หมู่บ้านนี้ก็ได้ ข้ายินดีรับรอง เมื่อหัวหมู่สุรเทพได้ฟังคำของผู้ใหญ่อ่ำก็กล่าวขอบใจที่ตักเตือนเพราะความหวังดีและชวนให้อยู่ในหมู่บ้านด้วย แล้วก็บอกผู้ใหญ่อ่ำให้รู้ความจริงว่า ตัวนั้นเป็นทหารของเสด็จในกรมได้เข้าไปอยู่ในดงในป่าลึก ไม่รู้ข่าวเรื่องศึกสงคราม พอรู้ก็จะรีบเดินทางเพื่อเข้าเมืองด้วยใจเป็นห่วงเจ้านาย เป็นเรื่องจำเป็นจริงๆและบอกว่า เรามากันทั้งหมดสิบห้าคน ยังพักอยู่ที่ศาลาท่าน้ำอีกสิบสองคน แต่คนหนึ่งป่วยยังไม่หายดี การเดินทางจึงล่าช้าไป แต่ก็ร้อนใจ ถ้าผู้ใหญ่อ่ำมีข่าวอะไรสำคัญก็ช่วยกรุณาเล่าให้ฟังบ้าง เพราะตัวข้ากับพวกไปอยู่ป่าอยู่ดงนาน เหมือนคนหูป่าตาเถื่อน ผู้ใหญ่อ่ำได้ฟังก็ทำท่านึก แล้วก็ทำหน้าเศร้าพูดเสียงอ่อยๆว่า
น่าเสียดาย พวกค่ายบ้านบางระจันที่นายแท่นกับพวกได้ชักชวนชาวบ้านหลายร้อยคนมาตั้งค่ายเป็นทำเลมั่นคงอยู่บ้านบางระจันและวัดโพเก้าต้น พระอาจารย์ธรรมโชติได้แจกเครื่องรางของขลังเพื่อให้มีกำลังใจสู้รบกับพม่าข้าศึก ครั้งแรกพวกข้าศึกยกพลมาสองร้อยเพราะคิดว่าการปราบพวกค่ายบางระจันนั้นคงไม่หนักหนา แต่ปรากฏว่านายแท่นหัวหมู่เมื่อรู้ข่าวจึงสั่งให้บุคคลรักษาค่าย ส่วนตนเองนั้นยกพวกสองร้อย ข้ามลำน้ำมาเข้าใช้อาวุธแทงฟันพวกข้าศึกล้มตายไปจำนวนร้อยกว่า ที่เหลือหนีกลับไปก็ล้วนแต่บอบช้ำ เมื่อแม่ทัพรู้ก็โกรธ สั่งให้ในกองยกพลไปตีค่ายบางระจันให้ได้ เพิ่มพลให้มากกว่าพวกค่ายบางระจันจำนวนเจ็ดร้อยคน ก็ถูกพวกค่ายบางระจันซึ่งมีคนน้อยกว่า แต่ด้วยความมีจิตใจร่วมสามัคคีกัน จึงตีทัพข้าศึกที่มีพลรบจำนวนเจ็ดร้อยล้มตายลงจำนวนมาก และพ่ายหนีเป็นครั้งที่สอง แม่ทัพข้าศึกมีความโกรธแค้นมาก ให้ติจาโมเป็นนายทัพเพิ่มพลรบเป็นจำนวนเก้าร้อยไปตีค่ายบางระจันให้แตก แต่ก็ถูกพวกค่ายบางระจันยกพลออกมาตีทัพพม่าแตกยับเยิน พวกพลพม่าทิ้งอาวุธในที่รบจำนวนมากมาย แล้วต่างก็แตกหนีไปแต่ตัว ถอยไม่เป็นขบวน ไม่สามารถจะสู้พวกค่ายบางระจันได้ จนเป็นที่ลือกันว่า พวกข้าศึกเกรงกลัวขยาดฝีมือรบของพวกไทยที่ค่ายบางระจันยิ่งนัก เมื่อพูดถึงค่ายบางระจันก็ต้องชะงักลงไปพักหนึ่ง พวกคนไทยต่างก็พากันเข้าไปสมัครเป็นพวกค่ายบางระจันมากขึ้น ครั้นต่อมา แม่ทัพใหญ่ฝ่ายพม่าข้าศึกจึงสั่งให้ตั้งสุรินทจอคองเป็นนายทัพใหญ่ เกณฑ์พลทุกค่ายเป็นพลจำนวนพันเศษ และมีทั้งกองพลม้าให้ยกไปที่ค่ายบางระจันเป็นครั้งที่สี่ ฝ่ายพวกค่ายบางระจันก็ไม่ประมาท คอยสืบเมื่อรู้เรื่องทัพข้าศึกจะยกมา แล้วก็จัดทัพรับมือพวกข้าศึก นายแท่นเป็นนายทัพคุมพลสองร้อย ให้นายทองเหม็นเป็นปีกขวา พันเรืองเป็นปีกซ้าย ต่างคุมพลคนละสองร้อย รวมจำนวนหกร้อย และได้ปืนชุดคาบศิลาและปืนของพวกข้าศึกที่ทิ้งไว้ ทั้งกระสุนดินดำคราวก่อนเอามาใช้ในกองทัพค่ายบางระจันด้วย และตัวนายทั้งสามก็นำพวกค่ายบางระจันออกไปถึงคลองสตือ จึงตั้งทัพคอยจู่โจมตีทัพข้าศึก เมื่อทัพใหญ่พม่าได้ยกมาถึง ก็ได้ยิงปืนโต้ตอบกันทั้งสองฝ่าย ทัพพม่าเห็นฝ่ายไทยมีคนน้อยกว่าครึ่ง ก็ตั้งรบริมฝั่งคลองโดยไม่ยอมถอย พวกค่ายบางระจันก็อยากจะเข้าตะลุมบอนให้รู้แพ้รู้ชนะ จึงได้ขนไม้ไผ่มามัดเป็นมัดใหญ่ๆ แล้วก็ถมลงในคลองเป็นสะพานให้พวกค่ายบางระจันข้ามไปไล่ตะลุมบอนฆ่าฟันพวกทหารของข้าศึกด้วยอาวุธสั้น พวกพลพม่าข้าศึกล้มตายลงจำนวนมาก สุรินทจอของนายทัพข้าศึกพม่า มีผู้คอยกั้นร่มระยะอยู่กลางทัพ สั่งให้ตีกลองรบไม่ยอมให้ถอย พวกข้าศึกล้มตายจำนวนมากรบแต่เช้าจนเที่ยง พวกค่ายบางระจันมองเห็นร่มระยะอยู่กลางทัพก็คิดรู้ว่า คนกั้นร่มนั้นจะต้องเป็นนายทัพ จึงบุกมุ่งฝ่าฟันเข้าไปถึงตัวสุรินทจอของนายทัพ ซึ่งมัวแต่ให้เร่งกลองรบ ไม่ทันรู้ตัวว่า พวกค่ายบางระจันได้วิ่งเข้าไปประชิดถึงตัวแล้วใช้ดาบฟันหัวสุรินทจอของขาด ตกหลังม้าตายทันที พวกนายกองและพวกพลของข้าศึก ต่างตะลึงตกใจ ก็ถูกพวกค่ายบางระจันฆ่าฟันล้มตายจำนวนมาก พอรู้ตัวก็ช่วยกันหามศพนายทัพออกจากที่รบแล้วก็ตีกลองรบให้ถอย ส่วนพวกค่ายบางระจันก็อิดโรยเหนื่อยอ่อนไปตามกัน จึงไม่ได้ติดตามข้าศึกและถอยข้ามคลองมาหยุดพักกินอาหารกัน การรบครั้งนี้ นายแท่นตัวนายทัพฝ่ายไทย ถูกปืนข้าศึกที่เข่าล้มลง พวกค่ายบางระจันได้ช่วยกันหามออกมาจากที่รบเข้ารักษาพยาบาล การรบครั้งนี้ พวกค่ายบางระจันนั้นมีพวกผู้หญิงชาวบ้านเป็นกองเสบียงส่งอาหารให้กินจนอิ่ม และเมื่อหายเหนื่อยก็จัดแจงฉวยอาวุธ ยกพวกข้ามคลองเข้าโจมตีพวกข้าศึกพร้อมกัน ซึ่งพวกข้าศึกกำลังหุงข้าว ที่ยังไม่สุกก็คอยให้สุก ที่สุกแล้วยังไม่ทันกิน พวกค่ายบางระจันเข้ามาถึงตัวแล้ว เพราะพวกไทยไม่ต้องเสียเวลาหุงข้าวกินเอง มีพวกชาวบ้านเป็นผู้ส่งเสบียงอาหารอย่างอุดมสมบูรณ์ ข้าศึกอีกพวกหนึ่งมัวแต่สารวนขุดหลุมเพื่อฝังศพนายทัพที่ตาย และไม่น้อยที่ร้องไห้รำพันและอาลัยรักนาย แล้วมีการตีกลองประโคมศพ ไม่ได้นึกถึงการรบ เมื่อถูกพวกค่ายบางระจันจู่โจมไม่ทันรู้ตัวก็แตกพ่าย ต่างถอยหนีกันไม่เป็นขบวน พวกค่ายบางระจันติดตามฆ่าฟันทหารข้าศึกล้มตายลงมากมาย ศพทหารข้าศึกล้มตายเกลื่อนกลาด ที่บาดเจ็บก็มากมาย ที่เหลือตายหนีกลับไปอย่างสะบักสะบอมประมาณสามร้อยคน ส่วนพวกค่ายบางระจันตายในที่รบประมาณหกสิบคน บาดเจ็บสองคน วีรกรรมของชาวบ้านบางระจันเป็นที่เข็ดขยาดของพวกข้าศึก การเล่าลือทำให้ชาวบ้านตำบลอื่นๆพากันมาอาศัยอยู่ในค่ายบางระจันมากขึ้น ฝ่ายข้าศึกครามฝีมือชาวค่ายบางระจันจนหยุดพักไประยะหนึ่ง นับแต่สุรินทจอคองนายทัพใหญ่ต้องเสียชีวิต เพราะชาวค่ายบางระจันทำให้แม่ทัพใหญ่เหมือนหอกปักอยู่ในอก ที่ไม่สามารถจะตีค่ายบางระจันให้แตกได้ ซึ่งต้องเสียนายทัพใหญ่และไพร่พลไปมากมาย แทบกินไม่ได้นอนไม่หลับ ร้อนใจมาก จึงเรียกนายทัพนายกองมาพร้อมหน้าปรึกษากันนานถึงสิบกว่าวัน แม่ทัพจึงได้แต่งตั้งให้แยจออากาเป็นนายทัพ เกณฑ์พลตามค่ายต่างๆทุกค่ายเป็นจำนวน สองพัน เศษ พร้อมด้วยกองรบม้าเพิ่มเครื่องรบสัมภวุธมากขึ้น ให้ยกไปตีค่ายบางระจันอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็ต้องพ่ายแพ้พวกค่ายบางระจัน ไพร่พลถูกพวกค่ายบางระจันฆ่าฟันล้มตายมากมาย และแตกกระจายหนีเหลือกลับมาจำนวนน้อย แม่ทัพใหญ่โกรธมากแทบจะรากเลือดที่ต้องเสียไพร่พลมากมายถึงเพียงนี้ เพียงแต่จะปราบพวกค่ายบางระจันซึ่งมีไพร่พลเพียงหยิบมือเดียวเท่านั้น ก็เสียชีวิตทหารไปหลายเท่ามากมายหลายพัน เมื่อเปรียบเทียบกับการสู้รบกับทหารที่กรุงศรีอยุธยา ทหารข้าศึกแพ้ชาวค่ายบางระจันอย่างย่อยยับ แม่ทัพใหญ่มีความแค้นใจจนไม่สบายเพราะขวัญพวกไพร่พลทหาร เมื่อรู้ว่าจะถูกเกณฑ์เข้ารบกับพวกค่ายบ้านบางระจัน ทุกคนก็หวาดกลัวฝีมือของพวกค่ายบ้านบางระจัน เพราะเห็นการพ่ายแพ้และพวกไพร่พลล้มตายบอบช้ำมากมายมาแล้ว ทำให้แม่ทัพของข้าศึกพยายามหาทางที่จะเอาชนะพวกค่ายบ้านบางระจันให้ได้ไม่ว่าจะมีทางใด แต่ก็ยังไม่เห็นทาง จึงต้องแต่งตั้งให้แยจออากาเป็นนายทัพ เกณฑ์ไพร่พลแบ่งจากค่ายต่างๆได้ไพร่พลประมาณ สองพัน เศษพร้อมด้วยพลม้า ยกไปตีค่ายบางระจันอีกเป็นครั้งที่ห้า แต่เมื่อไปสู้รบกับพวกค่ายบางระจันก็ถูกตีแตกพ่ายอย่างยับเยินมาอีก แม่ทัพใหญ่รู้ข่าวก็กลุ้มใจ แล้วมีคำสั่งให้จิกแกปลัดเมืองทวายเป็นแม่ทัพคุมไพร่พล สองพัน เศษยกไปเป็นครั้งที่หก แต่ก็ต้องแตกพ่ายมาอีก มังมหานรธาแม่ทัพใหญ่มีอารมณ์โกรธแค้นที่ไม่สามารถจะปราบพวกค่ายบางระจันได้ จึงรีบสั่งแต่งตั้งให้อากาปัญญีคุมไพร่พลมากกว่าทุกครั้ง พร้อมทั้งพลม้าจำนวนมาก ทุ่มเทไพร่พลเพื่อจะตีค่ายบางระจันให้แตกยับเยิน โดยเอากำลังเข้าทุ่มเท อากาปัญญีไม่สามารถขัดคำสั่งได้ ก็ยกทัพออกไปตั้งค่ายอยู่ตำบลบ้านขุนโลก โดยไม่กล้าจะยกเข้าไปบุกค่ายบางระจันเพราะไพร่พลยังขยาดกลัวฝีมือชาวค่ายบางระจัน ฝ่ายข้างพวกค่ายบางระจันได้จัดให้ขุนสันผู้ชำนาญยิงปืนแม่น คุมพวกพลปืนป้องกันทหารม้าของข้าศึกจะบุก แล้วแต่งตั้งให้นายจันหนวดเขี้ยวเป็นนายทัพใหญ่ คุมพลพันเศษเพื่อคอยบุกเข้าประจันบานข้าศึกทั่วไป เมื่อคอยทัพของข้าศึกจะบุกเข้ามาแต่เมื่อเห็นพวกข้าศึกไม่กล้าประจันบาน ยกไพร่พลมาตั้งค่ายยังไม่ทันเสร็จ นายจันหนวดเขี้ยวก็ยกกำลังพวกค่ายบางระจันเข้าล้อมค่ายไว้ และยกเข้าตีทั้งหน้าค่ายและหลังค่ายของข้าศึก เข้ายิงและฟันแทงพวกไพร่พลของข้าศึกล้มตายเป็นจำนวนพันกว่า ทั้งนายทัพใหญ่อากาปัญญีก็ถูกฝ่ายพวกค่ายบางระจันจับฆ่าตายอยู่ในที่รบ พวกข้าศึกแตกพ่ายกลับไป ทิ้งเครื่องศาสตราวุธและพวกม้าไว้มากมาย พวกค่ายบางระจันก็ได้ชัยชนะอย่างงดงามและได้เครื่องรบอีกมากมาย ครั้งนั้น พวกข้าศึกได้หนีรอดไปได้เพียงประมาณร้อยคน นับว่าเป็นการเสียหายพ่ายแพ้อย่างยับเยินที่สุด ทั้งนายทัพก็ต้องตายในที่รบในครั้งนี้
เรื่องราวจะดำเนินต่อไปยังไง ติดตามรับฟังกันต่อได้ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ